Together Podcast.
จัดสรรวันของคุณ กุญแจสำคัญในการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมก็คือการมีกิจวัตรที่ยอดเยี่ยม คุณไม่มีทางรู้ว่าระหว่างวันจะเจออะไรบ้าง คุณควบคุมมันไม่ได้ แต่คุณควบคุมตอนเริ่มวันและจบวันของตัวเองได้เสมอ ผมมีกิจวัตรทั้งตอนเริ่มวันและจบวันเลย เดี๋ยวในหัวข้อถัดไปผมจะเล่ากิจวัตรของผมให้คุณฟังเป็นไอเดีย เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจพลังของการสร้างพฤติกรรมใหม่ให้เป็นกิจวัตร ผมเริ่มวันโดยมีเป้าหมายล่วงหน้าในใจ แล้วผมค่อยออกแบบพฤติกรรมและกิจวัตรตามมา ผมหวังว่าพอแบ่งปันเคล็ดลับต่างๆที่ผมใช้ได้ผลแล้ว คุณจะค้นพบกลยุทธ์ต่างๆที่คุณอยากจะลองใช้บ้างเช่นกัน ตื่นนอนอย่างสดชื่น กิจวัตรยามเช้าของผมก็เหมือนกับการซ้อมขึ้นวงสวิงของแจ็คนิคลอส กิจวัตรนี้ช่วยให้ผมพร้อมลงมือทำสิ่งต่างๆได้ตลอดวัน พอกิจวัตรยามเช้านี้เกิดขึ้นเป็นประจำทุกๆเช้า นั่นแปลว่ามันถูกกำหนดไว้เรียบร้อย ผมจึงไม่ต้องคิดถึงมันเลย ไอโฟน ของผมจะส่งเสียงปลุกตอนตีห้าบ้าง บางครั้งก็ตีห้าครึ่ง จากนั้นผมจะกดเลื่อนเวลาปลุก ผมจึงรู้ว่ามันจะมีเวลาอีกแปดนาที ช่วงเวลาแปดนาทีนั้น ผมจะทำสามอย่างด้วยกัน หนึ่ง คือผมจะนึกทุกอย่างที่ผมรู้สึกขอบคุณมัน ผมรู้ดีว่าผมต้องปรับทัศนคติให้เป็นบวก โลกจะมองเห็นและตอบสนองต่อตัวคุณแตกต่างออกไปมาก ถ้าคุณเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกขอบคุณต่อทุกสิ่งที่คุณมี สอง คือผมจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ดูแปลกนิดหน่อย นั่นคือผมจะส่งต่อความรักไปให้คนอื่น ถ้าคุณอยากได้ความรัก คุณต้องมอบความรักให้คนอื่นด้วย ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้มากขึ้นก็คือความรัก ผมมอบความรักโดยการคิดถึงใครสักคน ใครก็ได้ เช่น เพื่อน ญาติ เพื่อนร่วมงาน หรือใครสักคนที่เพิ่งเจอในห้างสรรพสินค้าก็ได้ จากนั้นผมก็จะส่งความรักให้กับพวกเขา โดยจินตนาการถึงทุกอย่างที่ผมหวังให้พวกเขามี บางคนเรียกวิธีนี้ว่าการอธิษฐานหรือการขอพร แต่ผมเรียกมันว่าการส่งจดหมายรักทางใจ สาม ผมจะนึกถึงเป้าหมายอันดับหนึ่งของตัวเอง แล้วตัดสินใจว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างสามอย่าง เพื่อขยับเข้าใกล้เป้าหมายไปอีกขั้น ตัวอย่างเช่น ตอนที่ผมเขียนหนังสือเล่มนี้อยู่ เป้าหมายแรกคือผมอยากใช้ชีวิตแต่งงานลึกซึ้งและหวานชื่นกันมากขึ้น ทุกเช้าผมจะวางแผนทำสามอย่าง เพื่อให้ภรรยารู้ว่าเธอได้รับความรัก ความเคารพ และรู้สึกว่าเธอสวย เมื่อผมตื่นนอน ผมจะเริ่มชงกาแฟ ขณะที่เครื่องชงกาแฟอยู่ ผมจะยืดกล้ามเนื้อร่างกายสักสิบนาที ผมรู้ว่าถ้าอยากยืดกล้ามเนื้อให้มากขึ้น ผมต้องทำมันให้กลายเป็นกิจวัตร ผมต้องหาว่าช่วงไหน ผมจะทำกิจกรรมนี้ได้บ้าง และผมคิดว่าระหว่างชงกาแฟคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด เมื่อผมยืดเส้นยืดสายและรินกาแฟลงแก้วแล้ว ผมจะนั่งลงบนเก้าอี้หนังสัตว์อันแสนสบาย และตั้งเวลาบน ไอโฟน สามสิบ นาที แล้วผมก็จะอ่านหนังสือหรือบทความดีๆ พอเสียงเตือนดังขึ้น ผมจะนำงานที่สำคัญที่สุดมาทำอย่างมีสมาธิ และจดจ่ออยู่กับมัน หนึ่งชั่วโมงเต็ม พอถึง เจ็ดโมงตรงทุกเช้า ผมจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า นัดตรวจเช็ค ผมจะใช้เวลา สิบห้า นาที เพื่อไตร่ตรองถึงแต่ละวันของผม นี่คือช่วงเวลาที่ผมจะนั่งไตร่ตรองถึงเป้าหมายสูงสุด สาม ด้าน ในระยะ หนึ่ง ปี และ ห้า ปี เป้าหมายสำคัญในไตรมาสนี้ และเป้าหมายสูงสุดในสัปดาห์กับเดือน จากนั้นผมก็จะเข้าสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดของนัดตรวจเช็ค นั่นคือผมจะทบทวนหรือตั้งเป้าหมายที่สำคัญที่สุดประจำวัน สาม ข้อ แล้วถามตัวเองว่าถ้าวันนี้ฉันทำได้แค่ สาม อย่าง ฉันควรทำอะไร เพื่อให้ฉันขยับเข้าใกล้เป้าหมายใหญ่ได้มากขึ้น ต่อจากนั้นผมจะเปิดอีเมลขึ้นมาเพื่อส่งงานกองยักษ์และมอบหมายงานต่างๆให้กับทีมงาน แล้วผมก็จะปิดอีเมลอย่างรวดเร็ว เพื่อลงมือทำเป้าหมายที่สำคัญที่สุดประจำวัน ผมจะไม่เปิดอีเมลเลย ช่วงเวลาที่เหลือในแต่ละวันอาจมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้เป็นล้านรูปแบบ แต่ตราบใดที่ผมทำกิจวัตรยามเช้า ผมก็จะจัดการสิ่งหลักๆในชีวิตได้ครบถ้วน ผมจะรู้สึกมั่นคงและพร้อมต่อความท้าทายทั้งวัน เทียบกับการเริ่มวันอย่างไร้ระเบียบ หรือเริ่มวันด้วยนิสัยที่ไม่ดี ฝันหวาน สมัยที่ผมทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟตามร้านอาหารช่วงวัยหนุ่ม เราต้องรวบรวมเงินก่อนกลับบ้าน โดยรวมใบเสร็จ สลิปบัตรเครดิต และเงินสดทั้งหมดเข้าด้วยกัน ทุกอย่างต้องถูกเก็บมารวมกัน ไม่เช่นนั้นเราจะต้องเจอปัญหาใหญ่แน่ๆ ผมใช้ประสบการณ์ครั้งนั้นเป็นบทเรียน ทุกวันนี้ผมจึงรวบรวมเงินตอนเย็นเสมอ ผมจะสรุปสิ่งที่ทำสำเร็จในแต่ละวัน และเปรียบเทียบกับแผนของวันนั้น ทำเสร็จแค่ไหน เทียบกับที่วางแผนไว้ เหลือไปทำพรุ่งนี้ต่อแค่ไหน ต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหม ถ้าดูจากสิ่งที่เกิดขึ้น อะไรไม่สำคัญอีกต่อไป เลิกทำได้ ผมยังชอบจดบันทึกไอเดียใหม่ๆ ที่คิดไว้ในวันนั้น นี่เป็นสาเหตุที่ผมมีสมุดมากกว่า สี่สิบ เล่ม เพื่อบันทึกไอเดีย ความรู้ และกลยุทธ์เจ๋งๆ ผมยังชอบอ่านหนังสือสร้างแรงบันดาลใจอย่างน้อย สิบ หน้าก่อนเข้านอนด้วย ผมรู้สึกว่าสมองยังคงประมวลผลข้อมูลล่าสุดที่ได้รับก่อนเข้านอน ผมจึงอยากให้จิตใจอยู่กับสิ่งที่มีประโยชน์ก่อนนอน เรื่องแย่ๆอาจเล็ดลอดขึ้นมาได้เสมอในแต่ละวัน แต่ถ้าผมควบคุมชีวิตตัวเองในทุกวันได้ ผมจะรู้ว่าผมสามารถเริ่มวันใหม่และสิ้นสุดวันได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอ หาความท้าทาย ผมชอบแทรกแซงกิจวัตรของตัวเองอยู่บ่อยๆ ไม่เช่นนั้นชีวิตผมคงจะจืดชืดและไม่พัฒนาไปไหนแน่ๆ ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆเกี่ยวกับการออกกำลังกาย การยกน้ำหนักแล้วกัน เวลาผมออกกำลังกายแบบเดิมๆ ในช่วงเวลาเดิมๆ และยังเคลื่อนไหวร่างกายซ้ำไปซ้ำมา สัปดาห์แล้ว สัปดาห์เล่า ร่างกายของผมจะหยุดสร้างผลลัพธ์ทวี นี่คือเหตุผลที่เราต้องแทรกแซงตัวเองบ้าง ลองท้าทายตัวเองด้วยการทำกิจกรรมใหม่ๆ และสร้างประสบการณ์ที่สดใหม่อยู่เสมอ ตอนนี้ผมพยายามเพิ่มอะไรใหม่ๆลงไปในชีวิต ผมตั้งเป้าหมายรายสัปดาห์ เดือน และปี เพื่อลงมือทำสิ่งที่ปกติผมไม่ค่อยได้ทำ สิ่งใหม่ๆของผมมักไม่ได้พิสดารอะไรนัก เช่น กินอาหารใหม่ๆ เข้าคอร์สเรียน ไปสถานที่ใหม่ๆ หรือเข้าร่วมสมาคมเพื่อพบปะผู้คน การเปลี่ยนแปลงนี้ช่วยให้ผมรู้สึกมีชีวิตชีวา ช่วยปลุกความหลงใหลในตัวเอง และมอบโอกาสให้ผมได้สัมผัสกับมุมมองใหม่ๆอีกด้วย ลองสังเกตกิจวัตรของคุณดู ถ้ากิจกรรมบางอย่างที่คุณเคยรู้สึกตื่นเต้น กลายเป็นกิจกรรมที่จำเจ หรือไม่สร้างผลลัพธ์ดีๆให้คุณอีกแล้ว คุณก็แค่ปรับเปลี่ยนมันเท่านั้นเอง ร้อยเรียงกิจวัตรให้เป็นจังหวะชีวิต พอคุณสร้างกิจวัตรขึ้นมาแล้ว ขั้นต่อไปคือการทำให้กิจวัตรของคุณประสานกัน คุณต้องทำให้การกระทำในแต่ละสัปดาห์ เดือน สามเดือน หรือปี กลายเป็นจังหวะชีวิตที่ขยับไปพร้อมกัน ถ้าทำได้ คุณก็เตรียมปูพรมหน้าบ้านรอความสำเร็จได้เลย ถ้ารถจักรไอน้ำจอดอยู่เฉยๆ คุณจะหยุดไม่ให้มันเคลื่อนที่ได้ง่ายมาก แค่เอาไม้ยาวสักนิ้ววางกั้นล้อหน้าไว้ก็พอแล้ว แต่ถ้าคุณอยากให้ล้อของรถจักรขยับ คุณต้องใช้ไอน้ำมหาศาลเพื่อกระตุ้นให้ลูกสูบทำงานเชื่อมโยงกัน กระบวนการนี้จะเกิดขึ้นช้าๆ แต่เมื่อรถจักรไอน้ำเริ่มเคลื่อนตัวแล้ว ล้อจะขยับเป็นจังหวะอย่างขันแข็ง ถ้าแรงขับเคลื่อนยังส่งมาอย่างต่อเนื่อง รถจักรจะเกิดแรงผลักดันขึ้นมา จากนั้นคุณก็รอดูผลลัพธ์ของมันได้เลย เพราะรถจักรไอน้ำที่แล่นด้วยความเร็ว ห้าสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงนั้น สามารถพุ่งชนกำแพงคอนกรีต เสริมเหล็กเสริมหนา ห้า ฟุต แหลกกระจุย และแล่นผ่านไปได้อย่างสบายๆ ลองจินตนาการดูว่า ความสำเร็จของคุณก็เหมือนกับรถจักรไอน้ำที่ไม่มีอะไรมาหยุดได้ แล้วคุณจะกระตือรือร้นในการสร้างจังหวะชีวิตของตัวเองขึ้น ผมวางแผนล่วงหน้าให้จังหวะชีวิตขยับไปด้วยกันในแต่ละช่วงเวลา เช่น ตอนที่ผมมีเป้าหมายให้ชีวิตแต่งงานหวานชื่นขึ้น ผมก็สร้างแผนรายสัปดาห์ เดือน และสามเดือนขึ้นมา ผมรู้ว่ามันฟังดูไม่โรแมนติกเลย แต่ถ้าคุณให้ความสำคัญกับบางสิ่งแล้ว คุณไม่ใส่มันลงไปในปฏิทิน คุณก็อาจลืมหรือไม่ได้ทำมันอยู่บ่อยๆใช่ไหม แผนเป็นแบบนี้ทุกคืนวันศุกร์ถือเป็นคืนออกเดท ผมกับจอร์เจียจะออกไปข้างนอกเพื่อทำกิจกรรมพิเศษร่วมกัน เมื่อเสียงนาฬิกาปลุกจาก ไอโฟน ของเราดังขึ้นตอน หกโมงเย็น ไม่สำคัญแล้วว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่นี่คือเวลาออกเดทของเราแล้ว ทุกวันเสาร์ถือเป็นวันครอบครัว ไม่มีการทำงานใดทั้งสิ้น ตั้งแต่วันพระอาทิตย์ตกดินในคืนวันศุกร์ ยาวไปจนถึงวันพระอาทิตย์ขึ้นในเช้าวันอาทิตย์ จะเป็นเวลาสำหรับชีวิตแต่งงานและครอบครัว ถ้าคุณไม่สร้างพันธะแบบนี้ขึ้นมา วันหนึ่งมันอาจมลายหายไป ถ้าคุณโชคร้าย นั่นแปลว่าคุณกำลังจะเสียคนสำคัญในชีวิตไป ทุกคืนวันอาทิตย์ตอนหกโมงเย็นเช่นเดิม ผมกับภรรยาจะทบทวนความสัมพันธ์กัน เราจะคุยกันเกี่ยวกับความสำเร็จ ความผิดหวัง และสิ่งต่างๆ ที่เราต้องปรับเปลี่ยนในความสัมพันธ์ของเรา เราจะเริ่มโดยการพูดสิ่งที่เราชื่นชมอีกฝ่ายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เริ่มจากสิ่งดีๆก่อนเสมอ จากนั้นเราจะหยิบแนวคิดของแจ็คแคนฟิลด์ นักเขียนชื่อดังมาใช้ โดยถามอีกฝ่ายว่า จาก หนึ่งถึงสิบ คุณจะให้คะแนนความสัมพันธ์ของเราในสัปดาห์นี้เท่าไหร่ จากนั้นเราจะพูดถึงสิ่งที่ต้องปรับเปลี่ยน เช่น เราอาจถามว่า เราจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง เพื่อให้ได้เต็ม สิบ คะแนน เมื่อเราคุยกันเสร็จ เราจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายรับฟัง และเราก็มีคุณค่าสำหรับอีกฝ่าย แล้วเราก็จะแสดงความคิดเห็น และอวยพรให้สัปดาห์ต่อไปดำเนินไปด้วยดี วิธีนี้ได้ผลที่น่าเหลือเชื่อมาก ผมแนะนำวิธีนี้ถ้าคุณกล้าพอ ทุกเดือนจอร์เจียกับผมจะวางแผนทำเรื่องพิเศษและน่าจดจำ จิมสอนผมว่าชีวิตเปรียบเหมือนการสั่งสมประสบการณ์ และผมกับภรรยาจะลองทำอะไรสักอย่างเพื่อสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำขึ้นมาเดือนละครั้ง เช่น ขับรถขึ้นเขา ผจญภัยด้วยการปีนเขา ขับรถไปในเมืองเพื่อลองกินอาหารอร่อยๆในร้านใหม่ ไปล่องเรือในอ่าว หรืออื่นๆอีกมากมาย เราจะทำสิ่งพิเศษเพื่อสร้างประสบการณ์ให้กว้างขึ้น และสร้างความทรงจำที่ดีขึ้นมา ทุกสามเดือนเราจะวางแผนเดินทางไปเที่ยวประมาณ สองถึงสาม วัน ผมชอบทบทวนเป้าหมายและแผนชีวิตทั้งหมดในทุกสามเดือน นี่คือช่วงเวลาที่ดีในการตรวจเช็คความสัมพันธ์ของเรา จากนั้นเราจะวางแผนวันหยุดท่องเที่ยวพิเศษ วันหยุดตามประเพณี ทริปปีนเขาวันปีใหม่ และกิจกรรมตั้งเป้าหมายประจำปี เมื่อคุณวางแผนสิ่งต่างๆไว้ครบแล้ว คุณก็จะไม่ต้องคิดอีกต่อไปแล้วว่าจะต้องทำอะไร ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เราวางแผนจังหวะชีวิตไว้แล้ว สุดท้ายมันจะสร้างแรงผลักดันให้คุณต่อไปเอง และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือสะสมนิสัยเล็กๆ สร้างความสำเร็จให้ทวีคูณ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ